ณวันนี้ว้าแดงลุกล้ำอธิปไตยไทยสองกิโลนะครับยึดค่ายทหารพรานไทยมาเป็นเวลาหกปีแล้วเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ยังไม่กล้าแตะเลยทุกคนก็รู้ว่าว้าแดงรายได้มาจากอะไรมีกองกำลังจากการทำอะไรส่งอะไรเข้ามาในประเทศไทยบ้างถ้าคุณทักษิณอยากจะแก้ปัญหายาเสพติดจริงไปบอกรัฐบาลนางสาวแพทองธารและคุณภูมิธรรมรองนายกซึ่งคุมกองทัพและกระทรวงกลาโหมว่าช่วยเอาว้าแดงออกจากประเทศไทย
ออกไปอ่า
ไปมีอย่างที่ไหนครับกองกำลังต่างชาติยึดฐานทหารพรานไทยบุกเข้ามาประเทศไทยสองกิโลเมตรหน้าตาเฉยสองกิโลเมตรไม่ใช่สองเมตรนะครับสองกิโลเมตรแล้วรัฐบาลไม่ทำอะไรแล้วพ่อนายกบอกว่าผมจะปราบ
เออ เขาเขายังไม่รู้เรื่องมั้งฮะ
คุณบุ๋มก็ปรามาส
เครียดแทนเลยเนี่ยเรื่องนี้
เขาอาจจะยังไม่ทราบเรื่องมั้งคะ
อ่าต้อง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 เพราะฉะนั้นประชาชนที่ดูอยู่ก็ต้องรีทวิตหรือส่งข้อความไปหาคุณแพทองธารกับคุณทักษิณเยอะๆมีอะไรก็แท็กอินชินกับทักษิณชินไป
โอ้โหค่ะ
เขาจะได้รู้เรื่อง
<laughs> นะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง call center ล่ะคะอาจารย์คิดว่าคุณทักษิณจะทำได้อย่างที่พูดไหมคะ
ปีหกแปดผมไม่เชื่อว่าจะเบ็ดเสร็จโอเคแก้ได้แต่อย่าลืมเลยว่าพวกอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนนะครับคือยืดหยุ่นกับตัวเองได้ตลอดเวลาเอาคุณมาประเทศนั้นผมก็ไปประเทศนี้ยืดระยะอย่าลืมนะฮะมันมีระบบดาวธงดาวเทียมเนี่ยนะจากเพื่อนบ้านก็ขยับไกลออกไปหน่อย
ค่ะ
เหนื่อยมากขึ้นนะครับคุณบุ๋มแล้วที่สำคัญเนี่ย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็รู้เวลาช่วยเหลือคนไทยที่ออกมาจากประเทศเพื่อนบ้านอะไรแล้วแต่เนี่ย เราทราบข่าวน้อยเหลือเกินว่าบุคคลเหล่านี้ไปในฐานะอะไรถูกล่อลวงเป็นนักท่องเที่ยวหรือถูกลักพาตัวจับไปอะไรอย่างเงี้ยหรือกลายเป็นสมอ้างสมยอมที่จะไปดำเนินธุรกิจแบบนั้นด้วย
อืม
นะฮะเราก็ต้องจัดการเครือข่ายตรงนี้ด้วยถ้าแน่นอนคนไปร่วมมือหรือเอาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามองกันไว้เป็นพยานหรือเป็นเหยื่อเนี่ย ตรงนี้มันก็ไม่มีทางล้มหายตายจากอย่าลืมนะครับ call center รูปพวกธุรกิจตรงเนี้ยเงินมันก้อนมันใหญ่
อืม
แล้วเจ้าหน้าที่ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยใจไม่แข็งพอเนี่ยไปเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนเนี่ยอย่าลืมสิครับว่าที่เขา
ค่ะ
กล่าวหากันมาเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะฮะสมมุติว่ามีสิบเจ้าจับจับสักเจ็ดอีกสามเนี่ยเป็นเครือข่ายตัวเองเนี่ย
อืม
ใช่ไหมอันหนึ่งได้ผลงานเงินก็ได้
ค่ะ
นะครับอย่าหาว่าประชาชนไม่รู้เขารู้เวลาเขาจับได้แบบมันจะต้องส่งใครถูกไหมครับดังนั้นอาจจะจับได้แต่ว่ามันจับได้ไม่หมด นะครับเพราะตราบใดที่ระบบกลไกของกลไกรัฐไม่สังคายนาอย่างจริงจังเนี่ยหรือเอาผิดได้เนี่ยนะครับบางคดีที่มันใหญ่ๆโตเนี่ยแล้วก็เงียบไปแล้วเขามีตัวใหญ่กว่ามาอีก ดังนั้นผมคิดว่าเป็นลักษณะที่ผมไม่อยากเรียกปาหีก็พยายามให้กำลังใจนะ
อืม
ว่าโอเคพยายามทำให้ที่สุดแต่ปีหกแปดผมไม่เชื่อว่าจะทำได้เบ็ดเสร็จ
อืม
กำราบได้ไม่หมดครับ
มีอีกอย่างหนึ่งที่คุณทักษิณประกาศทุกเวทีการเลือกตั้งค่ะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า จะกวาดให้ได้สองร้อยที่นั่ง คิดว่าทำได้ไม่ได้ค่ะ
การเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็ประกาศว่าจะได้พรรคเดียวก็เหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผลงานล่าสุดก็คือต่ำกว่าเป้าไปเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยไม่ค่อยเชื่อนะครับแล้วก็ดูคือคือฐานคะแนนของคนที่เลือก
แต่วันนั้นยังไม่ได้อยู่ในไทยไง ที่ประกาศ
ถึงไม่อยู่ในความนิยมของคนที่รักมันไม่เปลี่ยนนะครับผมคิดว่าคนที่เคยรักคุณทักษิณนะเวลานี้นี่นะครับ จำนวนลดลงนะครับเพราะว่าหนึ่งเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วนะครับหรือว่าเรื่องของจุดยืนทางการเมืองอย่าลืมว่าที่ผ่านมาในรอบหลายสิบปีเนี่ยเพื่อไทยโจมตีพรรคประชาธิปัตย์ทุกวัน
อืม
นะครับด่าเขาว่าเลวว่าชั่วเนี่ยด่ากันมา ยี่สิบ ปีอะนะครับ
ค่ะ
แล้วคนที่เชียร์เพื่อไทยเนี่ยก็อินกับความเกลียดชังประชาธิปัตย์แล้วอยู่ดีวันดีคืนดีคุณแพทองธารก็ไปจับมือกับประชาธิปัตย์หลังจากที่คุณเศรษฐาไปจับมือกับพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเพราะว่าการข้ามขั้วแล้วไปจับมือกับคนที่พรรคเพื่อไทยปลุกระดมให้คนของตัวเองเกลียดเขามาตลอดเนี่ยนะครับยังไงความรู้สึกคนก็เสียแล้วคนที่เขาเชื่อเนี่ยเขาไปเขาไปตายกันเขาไปชุมนุมกันเขาไปนอนกลางดินกินกลางทรายเพราะเขาถูกบอกว่าเกลียดประชาธิปัตย์เกลียดพลเอกประยุทธ์เกลียดพลเอกประวิตรแล้วตอนนี้เพื่อไทยจับมือกับคนเหล่านี้หมดเนี่ยความนิยมก็หาย
ตีกันแทบตายอะนะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
คนรุ่นใหม่เนี่ยผมยังนึกไม่ออกเขาจะเลือกคุณทักษิณหรือว่าคุณแพทองธารต่อด้วยเหตุผลอะไรตัวเลขเศรษฐกิจนะครับบอกว่าเพื่อไทยมาทักษิณมาเศรษฐาพาไทยเป็นเศรษฐีเศรษฐกิจจะโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านมาสองปีเนี่ยปีที่หนึ่งโต สองจุดสอง ปีที่สองโต สองจุดสาม
ค่ะ
ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านสิงคโปร์โตสี่เวียดนามโตเจ็ด
อืม
อืม
คุณจะเอาอะไรมาคุยอะครับถ้าคุณอ้างว่าเศรษฐกิจจะดีเพราะคุณมา
ค่ะ
เป้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันได้แค่สองมาสองปีเพื่อนบ้านจะโทษว่าเพื่อนบ้านก็ห่วยเพื่อนบ้านก็ไม่ห่วยเพื่อนบ้านสิงคโปร์ไปสี่เพื่อนเพื่อนบ้านเวียดนามไปเจ็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีอะไรให้คุยอะครับตอนนี้ผมผมคิดว่าโอกาสได้สองร้อยเนี่ยยาก
ค่ะ
ไม่มีทาง